สวัสดีครับผู้ปกครองและนักเรียนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปการสอนวิชาวิทยาการคำนวณป .4 นะครับในเรื่องของส่วนประกอบของโปรแกรมที่ชื่อว่า Scratch นะครับโปรแกรม Scratch นั้นนะครับ มีหลักการทำงานอย่างไรแล้วหน้าตาของ ตัวโปรแกรม นะครับมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวครูให้ชมคลิปนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวมาทำ แบบทดสอบหรือใบงานของนักเรียนนะครับไปชมคลิปกันก่อนนะครับ
โปรแกรม Scratch นะคะก็เป็นโปรแกรมภาษาคอมพิวเตอร์ที่สามารถสร้างชิ้นงานอย่างง่ายจากการเขียนโปรแกรมนะคะ เช่นการสร้างนิทานที่สามารถโต้ตอบกับผู้เรียนได้ ภาพเคลื่อนไหวเกม ดนตรี โดยใช้บล็อกคำสั่งที่กำหนดให้มาวางต่อกัน และเมื่อเป็นชิ้นงานเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะนำชิ้นงานนั้นไปแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ร่วมกันบนเว็บไซต์ได้ นั่นคือโปรแกรม Scratch ค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ คุณครูก็จะมา ให้เด็กๆนั้นได้ดูในส่วนประกอบหลักของโปรแกรม Scratch อีกครั้งหนึ่งนะคะ เด็กๆดูหมายเลขนะคะ ตั้งแต่หมายเลข 1 2 3 4 5 6 7 8 แต่ละตำแหน่งนั้นเขาเรียกว่าอะไร ไปดูหมายเลข 1 ค่ะนะคะ เขาก็เรียกว่า แถบเมนูเครื่องมือนะคะ มีเครื่องมือเวที มีข้อมูลของเวที มีกลุ่มบล็อก บล็อกในกลุ่มที่เลือก พื้นที่ทำงาน เวที รายการตัวละครและเวทีที่ใช้ในโปรเจกต์ปัจจุบัน นะคะ ลงรายละเอียดของแต่ละ เมนูนะคะ ว่าเขามีหน้าที่อะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันเลยค่ะ ซึ่งหน้าต่างการทำงานของโปรแกรม Scratch นะคะ ก็จะมีส่วนประกอบหลักๆที่คุณครูได้พูดถึงทั้ง 8 กลุ่มนะคะ 8 ข้อ เราก็จะเจาะลึกลงไปในรายละเอียดต่างๆ โดย แถบแรกนะคะ ก็จะเป็นแถบเมนูเครื่องมือ ซึ่งปุ่มนี้นะคะ คุณครูก็ได้ให้เด็กๆดูในส่วนของตัวโปรแกรมแล้วนะคะ ว่าเมื่อเราอยากเปลี่ยนภาษานะคะ เราสามารถกดปุ่มเปลี่ยนภาษาแล้วก็เลือกภาษาที่เราจะใช้งานได้ ส่วนแฟ้มนะคะ แฟ้มก็จะเป็นการสร้างชิ้นงานใหม่ อัปโหลดจากคอมพิวเตอร์ของคุณนะคะ บันทึกลงในคอมพิวเตอร์ของคุณ แก้ไขก็คือเมนูแก้ไขการตั้งค่า และ สุดท้ายนะคะ ของเมนูแท็บเครื่องมือก็คือบทเรียน ที่ช่วยสอนในโปรแกรม Scratch หมายเลข 2 ค่ะ ก็จะเป็นเครื่องมือเวทีนะคะ ก็จะมีอยู่ 3 ลักษณะ ตรงเวทีด้านซ้ายมือที่เราใช้งานนะคะขวามือนะคะ ภาพแรกนะคะ ก็จะเป็นปุ่มปรับเวทีให้มีขนาดเล็กลง ปุ่มที่2นะคะ จะเป็นปุ่มปรับเวทีให้มีขนาดใหญ่ขึ้น และลูกศรชี้ออก4ทิศแบบนี้นะคะ ก็คือการเพิ่มขนาดให้กับตัวละคร ส่วนหมายเลข3ค่ะนั่นก็คือข้อมูลของเวทีหรือตัวละครที่ ตัวละครที่ถูกเลือกนะคะก็จะอธิบายตัวละครที่ถูกเลือกและสามารถที่จะเปลี่ยนชื่อตัวละครนะคะทิศทางการเดินสามารถเลือกตัวละครแล้วก็ฉากเพิ่มเติมได้ตามต้องการเลยนะคะตรงนี้นะคะเราก็สามารถที่จะเลือกตัวละครแล้วก็เลือกฉากได้ ต่อมาค่ะกลุ่มบล็อกนะคะก็จะเป็นกลุ่มบล็อกที่ใช้สั่งงานให้กับตัวละครตามขั้นตอนที่ผู้เขียนโปรแกรมได้ออกแบบคำสั่งไว้ ซึ่งในโปรแกรม Scratch นะคะก็จะแบ่ง บล็อกคำสั่งได้ดังนี้นะคะก็จะเป็นการเคลื่อนไหวนะคะหน้าที่ของเขาก็คือกำหนดการเคลื่อนไหวของตัวละครรูปลักษณ์นะคะก็จะแสดงการคิดการพูดการเปลี่ยนขนาด เสียงนะคะก็จะเป็นเสียงธรรมชาติเสียงดนตรีหรือเสียงที่เรา บันทึกไว้นะคะ เหตุการณ์ก็คือคำสั่งเริ่มต้นเมื่อเราคลิกเมาส์หรือเราต้องการให้ตัวละครของเรา มีการเคลื่อนไหวตอนไหนนะคะเราก็สามารถกำหนดได้การควบคุมนะคะก็จะอยู่ในเรื่องของการวนซ้ำการตรวจสอบเงื่อนไข ตรวจจับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับการรับรู้นะคะการดำเนินการตัวดำเนินการตัวแปรแล้วก็บล็อกของชั้นก็จะเป็นการสร้างบล็อกการทำงานใหม่ บล็อกในกลุ่มที่เลือกนะคะต่อมาบล็อกก็คือบล็อกคำสั่งที่ใช้งานนะคะ เพื่อให้ตัวละครและฉากดำเนินเรื่องตามที่ผู้ใช้ต้องการ ต่อมาพื้นที่ทำงานค่ะใช้สำหรับวางบล็อกคำสั่งเพื่อให้ตัวละครนั้นทำตามที่ผู้ใช้งานต้องการนะคะเราก็จะจับบล็อกมาวางไว้ในพื้นที่การทำงาน ต่อมาค่ะเมื่อเราวางบล็อกแล้วนะคะ ตัวละครเราก็จะดำเนินการดำเนินเรื่องไปนะคะอยู่ในส่วนของเวทีนะคะก็คือใช้แสดงผลการทำงานของสคริปต์เสียงหรือฉากต่างๆ 8 ค่ะก็คือรายการตัวละครและเวทีที่ใช้ในโปรเจกต์นะคะก็คือ รายการที่ใช้แสดงตัวละครที่เราใช้ในปัจจุบันนั่นเองนะคะนี่ก็คือส่วนประกอบหลักๆของโปรแกรม Scratch นะคะครูอ้อก็อยากจะให้เด็กๆนั้น ไปทบทวนนะคะแล้วก็จำด้วยนะคะอาจจะอยู่ในข้อสอบของเราก็ได้มี8ข้ออะไรบ้างแล้วก็หน้าที่การใช้งาน
เมื่อนักเรียนชมคลิปจบแล้วนะครับ ทีนี้มาดูใบงานที่จะต้องทำในสมุดของนักเรียนครับ ใบงานให้นักเรียนทำในสมุดนะครับ ให้นักเรียนเขียนลงในสมุดแล้วก็ ให้พิจารณาข้อความต่อไปนี้นะครับ ข้อความที่กำหนดให้นะครับ แล้วนำตัวเลข จากภาพนะครับ จะมีภาพอยู่5ภาพนะครับ ให้นำตัวเลขด้านล่างตรงนี้นะครับ ลงมาใส่ในช่อง ว่างให้ถูกต้องนะครับ ข้อที่1เนี่ยนะครับ อ่านโจทย์เสร็จแล้วนำตัวเลขที่ตรงกับความหมายของภาพนะครับเอามาใส่ในหัวข้อที่นี้นะครับ ทั้งหมดมี 5 ข้อนะครับเมื่อทำเสร็จแล้วก็ถ่ายภาพลงในกลุ่มไลน์หรือจะส่งที่โรงเรียนก็ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ครูขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ